สวัสดีครับ
พ่อนที่ละเท่านะ
พ้อกับพ่อใหญ่ชายพาเลาะครับพี่น้องผม มื้อนี้มาพ้อกับเด็กกตัญญู บ้านหนองสุ่มชื่อ ชื่อเด็กหยังก็ชื่อเด็กหญิงหยังล่ะ
เด็กหญิงน้องมิว
เด็กน้องมิว
น้องมิว
น้องมิว แม่เพิ่นชื่อวินครับผม นี่ครับแม่เพิ่นกับพิการ ครับผม ต้องใส่ขาเทียมครับผม เหลือลูกสาวอยู่คนเดียว ที่ซอยดูที่ซอยดูแลแม่นะ เนาะ ดูแลแม่ดีๆเด้อล่ะเด้อ
ค่ะ
ค่ะ
แม่มีเหลือเหลือเจ้าของอยู่คนเดียว นี่เบิ่งภาพบรรยากาศที่สุดซึ้งครับพี่น้องผม นี่บรรยากาศที่สุดซึ้ง หาเบิ่งยากครับผม
ปุ่นปวน
เรียนอยู่โรงเรียนอะไรอยู่ล่ะ
บ้านหนองฮาง
โรงเรียนหนองห้างชื่อเด็กหญิงอะไรเอ่ย ชื่อเด็กหญิงอะไรเอ่ย
เด็กหญิง
ชื่อเต็ม
ชื่อจริง
เพชรไพลิน
เพชรไพลิน
ผมโคตร
พรหมโคตร
ผมโคตร
อยู่สั่นใดบอกคนนี้ล่ะ
ป ห้า
ปห้าค่ะ
ประถมปีที่ห้าโรงเรียนหนองห้าง ส่วนคุณแม่ชื่อแม่วิน
ค่ะ
นี่ครับผม
วินยู
วินยู
พระสุนทร
ครับผม นี่นะเพิ่งพี่น้อง ก็ เป็นตารู้ตนเพิ่นอยู่ก็ซอยได้ซ้ำซอยนะซอย ซอยได้ซ้ำได้ก็ซอยซ้ำนั่นแหละครับพี่น้องผมอยู่น้ำกัน เนาะครับผม
พ่อกับนี้ไปเอาเมียใหม่ว่าแม่ป่วยแม่โซ่ ก็อยู่กับเพิ่นกับยายกับตาเฒ่าๆนี่ล่ะมีผู้นี่ล่ะผู้น้อยก็งูอายุน้อยก็งู
ตากับยายตากับยายก็เฒ่าแล้ว
ตากับยายก็เฒ่าผู้หนึ่งก็หกสิบแปดผู้หนึ่งก็เจ็ดสิบแปด
ดูแลกันบ่ได้เนาะ
แม่นค่ะก็
ครับพี่น้องผม
ผู้เฒ่าเบิ่งผู้เฒ่าเบิ่งลูกเลี้ยงลูก ผู้เฒ่าเฮ็ดนาให้กิน
ไปฟอกไตอาทิตย์ละจักเทื่อ
อาทิตย์ละสามเทื่อค่ะ
อาทิตย์ละสามเทื่อ
ค่ะอาทิตย์ละสามเทื่อ
อ๋อสภาพก็เป็นอยู่
นี่ล่ะก็ขี่รถ
ขา ขากับพิการ
แม่นก็ขี่รถมอเตอร์ไซค์ไป
ขาพิการอีกสาเหตุจากหยังครับ
รถส้นค่ะ
อ๋อ
รถส้น
จากรถชน
ค่ะ
ครับผมก็เลยได้ตัดขา
ก็เลยได้ตัดขา
ก็เลยเหลืออีกขาหนึ่งเนาะครับเนาะ
ก็เลยก็เหลืออยู่ข้างหนึ่งนี่แล้วพอได้ย่างซอยกัน
ครับผม ลูกก็เรียนอยู่โรงเรียนหนองห้าง
ค่ะลูกก็อยู่ปห้าเรียนอยู่บนโรงห้างโรงเรียนบนโรงห้าง
เป็นเด็กดีเป็นเด็กกตัญญูครับพี่น้องผม
ค่ะก็ดีอยู่เบิ่งแม่อยู่ค่ะ
ถ้าพี่น้องผู้ใดอยากสิสนับสนุนอยากสิซอยเด็กน้อยกตัญญูให้มีทุนการศึกษาในการเรียนเลยครับเด้อหรือ หรือกสิเป็นทุนในการรักษาพยาบาลเนาะครับเนาะแม่วินยู
ค่ะ
บ้านหนองซุม ก็ตามนี้แหละครับพี่น้องผม หมายเลขบัญชีเพิ่น นี่โอนเข้ามาโหลดพี่น้องผม โอนเข้ามาให้เพิ่นสิบบาทยี่สิบบาทหรือจะแล้วแต่กำลังศรัทธาละเท่าไรก็ได้ครับพี่น้องผม เพื่อเป็นการซอยเหลือครับพี่น้อง ซอยเหลือมนุษย์ร่วมโลกของเรา
ค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ขอบคุณล่วงหน้า
ครับผม
ก็เฮ็ดหยังบ่ได้ค่ะ ขาก็บ่มี ก็ท่ากินนำแม่ แต่แม่เฮ็ดให้กิน
ครับผม
นึ่งข้าวนึ่งน้ำก็แม่นแม่
ครับ ขอบคุณครับ